เราเชื่อคนง่าย ก็เพราะว่า เราไม่ได้ไตร่ตรอง เราขาดสติ คนไม่มีสติเลยเชื่ออะไรง่ายๆ เพราะไม่ไตร่ตรอง เมื่อไม่ไตร่ตรองก็เลยพลาด เลยเชื่อสิ่งนั้นไป ในยุคปัจจุบัน ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนก็ตาม ส่วนใหญ่ เราคิดสั้นๆ ไม่ได้ขยายความ เขาพูดอะไรมาก็เชื่อ เขาส่งอะไรมาก็เชื่อ ไม่ได้ไตร่ตรองว่าเหตุผลคืออะไร อย่างนี้แหละเรียกว่าเหตุไม่รู้ผลไม่รู้ไม่รู้จากต้นจากปลาย เราก็ได้กลายเป็นคนโง่ ติดเหยื่อเป็นกับดักไปทั้งหมด นั่นแหละที่ทุกทุกวันนี้เราทุกเรื่องอะไร เรื่องคนอื่น เหมือนในสังคมโซเชียลเทคโนโลยีทั้งหลาย ทุกเพราะอะไร ทุกเพราะเรื่องคนอื่น ไม่รู้เขาเอาเรื่องอะไรมาแชร์ก็ไปทุกข์กับเขา ทั้งๆที่มันไม่ใช่เรื่องของเรา เลยเป็นคนหัวอ่อนเชื่อคนง่าย เขาหลอกอะไรก็ไปตามเขาเพราะว่าเราไม่มีธรรมะ ที่ไม่มีธรรมะคืออะไรเพราะเราขาดการไตร่ตรองขาดการพิจารณา ขาดสติในการยั้งคิด ถ้าเราคิดซะหน่อย ทบทวนก่อนตั้งสติก่อนเราก็ไม่ตกเป็นเหยื่อ จริงหรือไม่ ทำไมรู้ไหม ทางศาสนาท่านถึงสอนให้เรามีปัญญาใช้ปัญญาก่อนคิดก่อนไตร่ตรองก่อน ถ้าเราไม่ไตร่ตรองอ่ะเราก็แน่นอนล่ะ เราก็จะเชื่อไปด้วยติดไปด้วย เห็นไหมเมื่อก่อนเขาเรียกว่าข่าวลือเขาลืออะไรไปก็ไปตามเขา พอถามจี้เขาหน่อยว่ารู้มาได้ยังไงเขาว่ามา เขาว่ามาตรงไหนมันก็เห็นนั้นไงมันมาจากนั้นมันมาจากนี้อย่างเงี้ยเรายังไม่ได้ไตร่ตรองเลยว่าความจริงเป็นอย่างไร เราก็เชื่อแล้ว อย่างนี้เราเลยตกเป็นเหยื่อ จริงหรือไม่ เขาพาเราไปเสียเราก็เสีย เขาพาเราไปดีก็ดีนี่คือคนเชื่อคนง่าย โชคดีถ้าเขาพาไปดีได้ดี แต่เผอิญว่าถ้าเขาพาไปไม่ดีสิมันเสียหายจริงไหมเพราะความเชื่อง่ายตรงนี้แหละ ดังนั้นความเชื่อที่ถูกต้องต้องเชื่อด้วยปัญญา ความเชื่อที่ถูกต้องต้องไตร่ตรองก่อนต้องรอบคอบ รอบรู้ซะก่อนรู้เหตุรู้ผลก่อนหนึ่งก่อนเราจะเชื่ออะไร เราต้องดูก่อนว่าคนนั้นน่าเชื่อถือได้ไหมก่อนที่พูดให้เราฟัง สองสิ่งที่เราอ่านนั้นน่ะ มันน่าเชื่อถือไหม สามความจริงนะสิ่งที่เขาพูดมาตามที่เราอ่านมาเนี่ย มันเป็นจริงหรือเปล่า เมื่อพิจารณาตามความจริงแล้วอย่างนี้เป็นต้นยกตัวอย่างเช่นมะม่วงออกลูกเป็นมะยม เขาพูดมา ถึงจะเป็นคนที่เชื่อถือได้เสร็จปั๊บเราก็จะเพิ่งเชื่อเราต้องมาไตร่ตรองก่อน ความจริงเป็นไปได้ไหม ไม่ได้เมื่อไม่ได้เรายกเลิกเราไม่เชื่อ เห็นไหมเนี่ย คือคนเชื่อแบบมีปัญญา แต่ถ้าคนเชื่อง่ายทำไง เขาบอกว่าเนี่ยมะม่วงออกลูกเป็นมะยม เชื่อ แล้วก็บอกว่าทำไมถึงเชื่อก็เขาว่ามา หรือคนนั้นว่ามา คนนั้นน่าเชื่อถือได้ เราเลยเชื่อคนนั้นเครดิตดีเราเลยเชื่อ เป็นไงโดนหลอกไหม นี่แหละเลยเรียกว่า คราบของผู้ดี ในจิตใจโจร แต่งตัวดีหน้าตาดีคำพูดดี ไม่ได้หมายความว่าเขาจะพูดความจริงเสมอ เพราะความจริงถูกปรากฏที่ สิ่งที่พูดมาแล้วมันพิสูจน์ได้ ไม่ใช่สิ่งที่พูดมาถูกหมดด้วยภาพลักษณ์ ทั้งนั้นเราอย่าหลงภาพลักษณ์ มากกว่าภาพความเป็นจริง ทั้งนั้นก่อนที่จะเชื่ออะไร ตั้งสติ พิจารณาเสียก่อนจริงไหม